ครับหลังจากประกอบชิ้นงานเสร็จแล้วนะครับก็งานสีก็เป็นหนึ่งหัวใจสำคัญในการทำให้ชิ้นงานนะครับในการทำงานไม้นะครับ มีความสวยงามนะครับน่าสนใจนะครับส่วนสีก็ใช้ตามที่เรานะครับ อยากได้นะครับจากแดงเข้มออกเหลืองออกส้มออกนะครับ ได้หมดนะครับ ตอนนี้ไม้ที่ขัดเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับก็ลง สีย้อมที่ เตรียมไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นนรวุฒินะครับ นักเรียนชั้นปวช.3 นะครับก็ใช้ทักษะนะครับในการ นะครับ ใช้สีนะครับตกแต่งผิวนะครับที่ไปฝึกงานมานะครับ ก็ตอนนี้ก็ลงสีพื้นจริงนะครับหลังจาก สัปดาห์ที่แล้วหรือเปล่าที่เราลงคลิปเนาะลงขึ้นไลฟ์เนาะ
ครับผม
ใช่ครับหลังจากขึ้นไลฟ์นะครับ
ไม้เนี่ย33เส้น ไม้33เส้นใช่ตรงนี้ป่ะ
จริงๆแล้วความเนียนของเนื้อไม้นี่ก็ มีลายที่น่าสนใจอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราตัดด้วยสีนะครับเพิ่มความดึงดูดความน่าสนใจในการ ผลิตนะครับ ก็จะทำให้ชิ้นงานเรามันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้มันอยู่ที่ความชอบด้วยนะครับ อันนี้เป็นสีที่เตรียมไว้นะครับ ก็ผสมไว้แล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับเทสแล้วนะครับ ได้สีที่ต้องการนะครับ จะย้อมแบบนี้นะครับแบบชุ่มๆแบบนี้ประมาณกี่รอบครับ
รอบเดียวครับ
รอบเดียวนะครับก็เอาให้ทั่วนะครับก็รอบเดียว
มันครบเด้อลุงเด้อ
ดูนิ้วก้อยเธอมา <laughs> น่ารักทีเดียวครับผม ตอนนี้หมายถึงว่าตอนที่เราลงสีนี้คือเราต้องรอให้แห้งไหมครับสมมุติว่าเราลงด้านในของชิ้นงานก่อน เสร็จแล้วเราสามารถทำต่อตัวท็อปด้านนอกได้เลยใช่ไหมครับไม่ต้องรอให้แห้งหรือว่ารอให้แห้งก่อน
รอให้มันดูดซับสีครับไอ้ดูดสีแล้วก็เราค่อยเช็ดออก
หมาดๆ แสดงว่ารอบนี้คือเราเอาทั่วทั้งชิ้นงานเลยใช่ไหมครับ หมายถึงว่าเราชโลมอันนี้คือเอาแค่เฉพาะด้านนี้ใช่ไหมครับ
ยังครับอันนี้จะ ด้านครับเอาด้านล่างก่อนครับ
เอาด้านล่างก่อนเสร็จแล้วเราก็
ค่อยไปด้านบน
เข้าไปด้านบนไปทีละด้านนะครับก็คือทำด้านนี้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามดูชิ้นงานตอนเสร็จนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สาขาวิชาช่างเครื่องเรือนและแต่งภายในนะครับ จะนำเกร็ดและวิธีการนะครับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ในการทำงานไม้นะครับมานะครับบอก นะครับ แนะนำวิธีการนะครับ ก็เอาสามารถเอาไปใช้นะครับ ในการทำงานได้จริงนะครับ สวัสดีครับ